สวัสดีครับเด็กๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็มาพบกับครูปอนนะครับ ในรายวิชาเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องการค้นหาข้อมูลกันนะครับ เราก็มาดูว่าการสืบค้นข้อมูลเนี่ยโดยใช้ Search Engine นะครับ ใช้กันยังไงนะครับ ไปดูเลยนะครับ สืบค้นข้อมูลด้วย Search Engine นะครับ หรือเป็นโปรแกรมค้นหา ที่ช่วยในการสืบค้นข้อมูล โดยเฉพาะข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยครอบคลุมทั้งข้อความรูปภาพภาพเคลื่อนไหว เพลง ซอฟต์แวร์แผนที่ ข้อมูลบุคคล กลุ่มข่าว และอื่นอีกนะครับ ซึ่งแตกต่างกันไปแล้วแต่โปรแกรมนะครับ หรือผู้ให้บริการแต่ละรายนะครับ จะให้ไม่เหมือนกันนะครับ Search Engine ส่วนใหญ่นะครับ จะค้นหาข้อมูลจากคำสำคัญ หรือว่า keyword นะครับ ที่ผู้ใช้ป้อนเข้าไป จากนั้นก็จะแสดง รายการผลลัพธ์ที่มันคิดว่าผู้ใช้เนี่ยน่าจะต้องการให้มันขึ้นมานะครับ ในปัจจุบันเนี่ย Search Engine นะครับ บางตัวเช่น Google จะบันทึกประวัติการค้นหาและการเลือกผลลัพธ์ของผู้ใช้ไว้ด้วยนะครับ และจะนำประวัติที่บันทึกไว้นั้นมาช่วยกรองผลลัพธ์ในการค้นหาครั้งต่อๆไปนั่นเอง เราก็จะมาดูการสืบค้นเว็บไซต์ข้อมูลด้วย Search Engine นะครับ ที่นักเรียนเห็นตรงนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการสืบค้นเว็บไซต์ข้อมูลด้วย Search Engine นะครับหนึ่งเลยนะครับ เราทำการเปิดเว็บไซต์ที่ให้บริการ Google ขึ้นมานะครับ ดังในรูปนี้เลยนะครับ เลือกหัวข้อที่ต้องการค้น ในที่นี้จะเลือกหัวข้อเป็นเว็บนะครับ ให้สามนะครับ ให้เราพิมพ์ keyword ที่เราต้องการสืบค้นลงไปในช่อง Text Box นะครับสี่นะครับ กดคำว่าค้นหานะครับห้านะครับ ระบบจะทำการค้นหาเว็บไซต์ที่ตรงกับ keyword ที่เราต้องการครับ แล้วก็จะแสดงออกมาในรูปแบบของลิงก์พร้อมคำอธิบายประกอบนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นตัวอย่างเว็บ Search Engine นะครับ ที่เราเห็นรูปนี้ก็จะเป็น Google นะครับ นักเรียนก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ ต่อมาก็จะเป็น YouTube นะครับ เราเอาไว้ใช้ในด้านบันเทิงนะครับ ฟังเพลงดูการ์ตูน ฟังข่าวนะครับ อาจจะเป็น ดิก นะครับ ลองดู ดอท คอม นะครับ ก็จะเป็นการ search ค้นหาคำภาษาอังกฤษนะครับ มันจะช่วยแปลให้เรานะครับ ก็เหมือนเป็น Dictionary นะครับ มาเราก็จะมาดูการสืบค้นรูปภาพด้วย Search Engine นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะครับ ให้เราทำการเปิดเว็บไซต์ที่บริการของ Google ขึ้นมานะครับ สองนะครับ ให้เราเลือกหัวข้อที่เราต้องการค้นนะครับ แล้วก็ไปที่หัวข้อรูปภาพนะครับ อันนี้จะเป็น Image นะครับ สามนะครับ พิมพ์ keyword ข้อความที่ต้องการสืบค้นลงไปในช่อง Text Box นะครับ กดปุ่มค้นหา ระบบเนี่ยจะทำการค้นหารูปภาพที่ตรงกับ keyword ที่เราต้องการครับ เราก็จะแสดงรูปภาพที่เราค้นหานะครับ นะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นการสืบค้นวิดีโอด้วย Search Engine นะครับ หนึ่งนะครับ ให้เราทำการเปิดเว็บไซต์ที่ให้บริการของ YouTube ขึ้นมานะครับ สองนะครับ ให้เราพิมพ์ keyword ที่สำคัญครับ ที่เราจะต้องการสืบค้นลงไปในช่อง Text Box นะครับ สามนะครับ ให้กดปุ่ม Search นะครับ สี่นะครับ ระบบจะทำการค้นหาวิดีโอที่ตรงกับ keyword ที่เราต้องการนะครับ เราก็จะแสดงวิดีโอที่ต่อมานะครับ เราจะมาดูการสืบค้นคำศัพท์ด้วย Search Engine นะครับ หนึ่งเลยนะครับ ให้เราทำการเปิดเว็บไซต์ที่ให้บริการ ดิก ลองดู ดอท คอม นะครับ สองนะครับ ให้เราพิมพ์คำศัพท์ที่เราต้องการค้นหาลงในช่อง Text Box นะครับ ตรงนี้นะครับ สามนะครับ ให้เราเลือกเป็นบริการของ Dictionary นะครับ สี่ ให้เรากด Submit นะครับ ห้านะครับ ระบบจะทำการค้นหาคำศัพท์ที่เราต้องการพร้อมคำแปลนะครับ เราจะครูจะไปลองทำให้ดูนะครับนะครับ จะเป็นการค้นหาเว็บไซต์ด้วย Search Engine นะครับ หน้าที่เราเห็นตรงนี้จะเป็นหน้าของบริการของ Google นะครับ เราพิมพ์ Google ลงไปนะครับ หัวข้อของ Google นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการค้นหาด้วยรูปภาพนะครับ ก็ให้เรามาที่ Google เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้และให้เราไปที่รูปภาพนะครับ หรือ Image นะครับ แล้วเราจะต้องการรูปภาพอะไรล่ะ อ่ะ อย่างการรูปภาพแมวใช่ไหม เราก็พิมพ์ไปแมว สืบค้นด้วยวิดีโอนะครับ ให้เราพิมพ์ไปว่า Google นะครับ Google เนี่ยไม่ใช่นะ ต่อมาค้นหาด้วยวิดีโอนะครับ ให้เราไปที่ YouTube นะครับ เราก็เสิร์ชไปเลยครับว่า YouTube นะครับ ที่เราเคยค้นหาไปแล้วนะครับ keyword เราพิมพ์ไปนิดเดียว ที่เราเคยค้นหาแล้วก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราดูมีสาระความรู้ข่าวสารต่างๆมากมายนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเราทำการสืบค้นด้วยคำศัพท์นะครับ เราก็ไปที่นะครับ ให้เราพิมพ์ไปว่า ดิกลองดูนะครับ เห็นไหมว่าครูพิมพ์ตัวดีขึ้นมาแล้วก็จะขึ้นประวัติที่ครูเคยค้นหาไปนะครับ อันนี้ให้เรากดคำว่า dictionary นะครับ นี่นะครับก็ค้นหาคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เราจะต้องการค้นหาลงไปนะครับ ก็จะขึ้นคำแปลให้เราเลยนะครับ ก็แค่นี้นะครับ ง่ายๆ ก็จะเป็นใบงานนะครับ เรื่องการสืบค้นข้อมูลโดยใช้ Search Engine นะครับครูเนี่ยจะให้นักเรียนเรียนรู้วิทยาศาสตร์จากการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะครับ จะให้นักเรียนค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับพลังงานแล้วก็ตอบคำถามนะครับ หนึ่งนะครับ พลังงานคืออะไร สองนะครับ ยกตัวอย่างประเภทของพลังงานต่างๆมานะครับ อย่าลืมทำกันด้วยนะครับ ก็จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ บ๊ายบายครับนักเรียน